สวัสดีครับน้องๆ นี่พี่อ๋อมเองนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ พี่อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย
เอาละไอ้พวกเห็บหมาไอ้พวกเหลือบไหลประเทศชาติ พวกเอ็งที่สมัครกันเข้ามาข้าแอนดรูจะเป็นครูฝึกให้เอง แต่เราจะไม่ฝึกกันแบบธรรมดาแน่นอน เพราะพวกเอ็งเป็นพวกใช้เส้น เพราะฉะนั้น ข้าจะให้พวกเอ็งไปลองอุปกรณ์ที่กองทัพสร้างขึ้นมาใหม่ หรือก็คือไอ้พวกหนูทดลองนั่นเอง เข้าใจไหม
ไอ้จ่าแอนดูมันพูดอะไรอดัมไม่เข้าใจเลยน้องๆหนูทดลอง อะไรคือหนูทดลองพอดีอดัมเรียนมาน้อยเออ ไม่เข้าใจอดัมรู้จักแต่แบบ หนูคนเดียวหนูน่ารักหรือว่า <laughs> หนูนาไปเลยอย่างเงี้ย เออโทษทีต่างจังหวัดไปหน่อย กลับเข้าเรื่อง ถึงอดัมจะใช้เส้นน่ะแต่อดัมก็สมัครมาเป็นนายพลเลยนะครับ ทำไมอดัมต้องไปยืนตากแดดอย่างงี้เนี่ย เห็นไอ้คนข้างหลังอดัมไหม ยืนมาสิบปีแล้วเนี่ย หน้าไหม้หมดแล้ว ทำไมไม่รู้จักทาครีมกันแดดบ้างฮะ รู้จักไหมครีมกันแดดอะอ๋อ
พูดอะไร ไม่ได้ยินหรือไง บอกว่าให้รับทราบ
อะไรวะ ก็บอกไปแล้วไงรับทราบรับทราบ รับทราบเออเข้าใจได้ยินไหมไอ้หูตึง
ดีมากเกิดมาใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า ไม่ใช่คอยตรวจสอบแต่คนอื่นเมื่อไอ้สองตัวข้างหลังน่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย ขนาดไปเข้าห้องน้ำยังตามไปตรวจว่ากดชักโครกหรือเปล่า ไปเอ้ย โอเคงั้นไปเตรียมตัวได้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขากันแต่เราจะไม่ขึ้นธรรมดาเราจะมีอุปกรณ์ให้ รับรองสนุกแน่
เขาอะไรอดัมขึ้นมาหมดแล้วเขาอะ เอเวอเรสต์เอ่ยฟูจิเอ่ย ดอยอินทนนท์เหรออดัมไปมาหมดแล้วฮ่อแต่เขาที่อดัมชอบที่สุดก็คือ เขาไม่รักเรายังไงล่ะ เจ็บไหมล่ะไอ้พวกไม่มีแฟน เอาล่ะครับน้องๆครับตอนนี้อุปกรณ์ที่จ่าแอนดรูเนี่ยบอกก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆเป็นไงน้องๆอยากจะเห็นแล้วสินะเดี๋ยวอดัมจะโชว์ให้เห็น นี่ ว้าวนี่เป็นอะไรอะ รถ หรือว่าจรวด ท่อมันเท่เหลือเกินอันเริ่มเลยมันมีปีกด้วยนะน้องๆเฮ้ยรถมีปีกเหรอก็แปลว่ามันต้องบินได้อะดิอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นโอ้ยน่าลองน่าลองเห็นว่าเป็นของทันสมัยนะครับแบบเทคโนโลยีอ่ะเออ เฟี้ยวจัดน้องๆอยากเห็นขับไหมเนี่ยเอออดัมอยากขี่เลยอ่ะ ว้าว ถ้าน้องๆอยากให้อดัมขี่รถสีแดงคันนี้นะครับเนี่ยคันเนี้ยเห็นไหมโอ้โหรอเหลาให้น้องๆช่วยกันนะครับกดติดตามให้อดัมก่อนนะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้อดัมด้วย แล้วก็อย่าลืม <laughs> กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอดัมโอ้แม่แล้วถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ ไอ้พวกเนี้ยไม่มีทางขึ้นเขาไปก่อนอดัมได้แน่ๆ อ้ออดัมลืมบอกไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนยอดเขานั้น ใช่ ยอดเขาที่นกบินอยู่ตรงนั้นอะ ว้ายจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย <laughs> ก่อนเออเราจะต้องวนรอบค่ายนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นเขาไปใครขึ้นเป็นคนสุดท้ายจะโดนงัดข้อไม่ใช่สิดึงข้อแบบพี่หัวล้านคนนั้น ดึงจนกว่าจะตายเลยนะน้องๆ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าอดัมว่าน้องๆจะต้องกดไลค์กดถูกใจให้อดัมแล้วเรียบร้อยเพราะว่าอดัมเลือกรถสีแดง ว้าว วุบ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 อุ้ยดูดิน้องๆมีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเครื่องยนต์เหรอคือเจ็ตโอ้โหอ้าว ว้าว ไปกันเลย จ้า โอ้โห เอาละครับน้องๆตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนามฝึกกันแล้วนะเลย จัดฝึกแม่งกลางสนามบินเลยโทษทีไปขอกองทัพมาเข้าที่เข้าที่ไปพร้อม สามสองหนึ่ง ปู <laughs> โอ้อดัมลอยไปแล้วน้องๆโอ้ โหไปดิเอาดิก็เอาดิครับอุ้ยเอ้ยเอาดิ <laughs> ติดใจตัดเว้ยแหม รถทุกคนเท่ากันนะครับอ้าวโอ้แรงจัดแรงจัด ค่อยๆค่อยๆโอ้โห ทางมันอะไรวะเนี่ยอาจารย์ รถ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 ทำไมมันทำไมมันพุ่งอย่างเดียวเลยน้องๆอดัมคุมยากมาก
เอ้ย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 รถรถรถคุมยากรถคุมยากเกิดอะไรขึ้นน่ะรถดำเป็นอะไรไป อยู่มันก็พุ่งน้องๆอ่าติดติดติดหมาดำมาเด้ <laughs> เด้ต้องไปทางนี้โอ้โหโดดพุ่งกันเป็นโอ้โหอะไรเนี่ยเอาดิไอ้อดัมยอมเหรออดัมไม่ยอมหรอกครับจังหวะเนี้ยเป็นไงน้องๆโอ้โหโคตรเท่ พุ่งพุ่งพุ่งอ้าชนชนมันมีปืนด้วยน้องยิงแม่งเลย <laughs> ยิงมันเลย ใครแซงยิงหมดยิงโอ้โห พวกนี้เอ้ยอยู่หูโอ้ยมันไม่ใช่ทางนี้อะดัม โอ้ โอ้แวน แวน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  ยกหน้ายกหน้าเอา เอาเอาแซงอดัมลัด <laughs> ใช้ทางลัดนะครับน้องๆไปแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยรถอดัมเป็นอะไรโอ้โห มัน มันพุ่งเองตลอดเลยน้องๆดูดิไอ้พวกนั้นยังยังมาไม่ถึงเลย โอ้ แหวน ไปแล้วไปแล้ว ซัดหมดปอกหมดปอกติดไดตัดด้วยโอ้โหมอบ โอ้ยออกมาดอกค่ายดิบดิบดิบโอ้โห เกิดอะไรขึ้นอดัมลอยอยู่บนอากาศ โอ้โหรถรถนี่เป็นของจริงจริงครับน้องๆโอ้โห สมรรถภาพดีเยี่ยมแต่ไม่ห่วงคนขับเลยเฮ้อหมวกกันน็อกก็ต้องใส่นะครับน้องๆเวลาขับรถอ่ะไม่งั้นเกิดอันตรายขึ้นมาเนี่ยไม่มีทางที่จะมาแบบเอ้ยขอใหม่กดเริ่มเกมใหม่อย่างนี้ไม่ได้นะเออต้องต้องรักตัวกลัวตายนะครับจังหวะเนี้ย พุ่งมาเด้จังหวะนี้ปุ้งยิงล่อยิงล่อไม่มีใครตามมาเลยน้องๆโอ้โห รถอดัมมันแรงเกิน นี่นี่เดี๋ยวจะวนรอบค่ายแล้วโอ้โหเดี๋ยวพอถึงนี่นี่สะพานสะพานเดี๋ยวจะเร่งเต็ม speed ให้ดู โอ้เก็บกลวยเก็บกลวยให้ครบ นี่ ใครมาเส้นนี้ได้ต้องเก็บกลวยนะครับไม่เก็บได้โอ้โหถือว่ามาไม่ถึงนะน้องๆวับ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  อือหือ พุ่งติดไดตัสสองทีโอ้ยโคตรแรงโคตรแรงจะหยุดยังไงจะหยุดยังไง <laughs> โอ้แทบหยุดไปอยู่น้อง ไปแล้วไปแล้วอดัมจะถึงแล้วน้องแต่เหมือนจะต้องปีนเขาเนี่ยไปทางนี้แหละอ้าวอ้าวเอ้ยทางอะไรอ่ะ ทางโอ้ทางอ้อมค่ายอยู่ ทางนี้ก็มีด้วยอยู่เอ้าอุ้ย ของหลวงอะเนี่ยเมื่อกี้ที่ชนพังไปแต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะไม่มีใครเห็นเพราะว่าไม่มีใครตามมาดำมาทันนะครับน้องๆว้าวโอ้โห เลี้ยวยากไปหน่อยนะแต่ว่าแบบแรงมากอ่ะ แล้วถ้าเราติดไดตัดพุ่งเขาพุ่งขึ้นเขาไปอ่ะแบบจะได้ไหมอ่ะ ปุ้ง เฮ้ยขึ้นจริงน้องแต่ว่าขึ้นอยู่ที่เดิมเผลอๆถอยหลังด้วยเนี่ยอ๋อฮ่อลอยขึ้นมาแต่บนฟ้าแต่ไม่พุ่งไปข้างหน้าเลยสักนิด เอ้าเฮ้ยโอ้โห มันมีคนมาแล้วน้อง โอ้ไม่ได้จังหวะละจังหวะนี้อดัมต้องไปแล้วเอ้ยเฮ้ยมันเก่งนะเนี่ยมันเก่งนะเนี่ย วับ เอ้ยเจอเอ้ยโอ้โห เฮ้ยขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้วยากแล้วโอ้ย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 เอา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 ใครชนใครชนอดัมเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าเบรกเบรกสิวะเบรกตกลงมาใต้เขาแล้วเหรอเฮ้ย โอ้โห น้องอดัมต้องไปเริ่มขึ้นเขาใหม่เออไอ้เมื่อกี้ใครพุ่งใส่อดัมอ่ะโอ้เย่เย่จัด ไปทางนี้ไปทางนี้ทางลัดทางลัดทางลัด ไหนเนี่ยโอ้โหน้องค่อยๆขึ้นแน่เขาอ่ะเฮ้ยโอ้โหดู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 มันไต่ดูมันไต่ เฮ้ยโอ้โหมันเก่งมากน้องทหารจังหวะเนี้ยเฮ้ยทำไมมันช่ำชองจังอ่ะนี่ขับครั้งแรกไม่ใช่อ้าวอ้าวอ้าวเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเห็นล่วงเขาไปคนหนึ่ง <laughs> ช่างหัวมันโอ้เลาะเขาแบบเนี้ยอดัมผ่านมาแล้วจำได้ไหมบิ๊กฟุตอะที่อดัมขับโอ้โหโคตรมันอะขึ้นเขาเอ้า เหลือแต่รถ คนขับหายไปไหนอะ <laughs> สงสัยภูเขากินไปแล้วเอ้าเนี่ยเหลือแต่รถจริงๆเนี่ยน้องๆ เอ้าเอาคนขับหายวัด คนขับไปไหนอะโดนภูเขากินไปแล้วเหรอหรือล่วง <laughs> อ๋อสงสัยมีระบบ ดีดตัวอัตโนมัติหล่นล่วงเขาไปแล้วน้องๆอาจารย์อาจารย์อาจารย์เฮ้ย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 โอ้โหเหวเนี่ยน้องๆไม่ใช่ <laughs> เกือบไปเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวอดัมจะมาถึงคนแรกเหรอ ถ้าได้นี่เฟี้ยวเลยนะ เอ้ย โอ้ไม่มีใครเลยเฮ้ย โอ้โหอดัมชนะเออ ว้าว โคตรสุดน้องๆดูดิ ข้างล่างนี่มีแต่โอ้โห สูงมาก อะอะไรอะ เมื่อเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแบบดำไหม เหมือนมีเสียงใครตกเขา <laughs> นี่โอ้ มาถึงแล้วครับยอดเขา โคตรสวยอะน้องดูดิเห็นหมดเลยอะ ไกลไปสุดลูกหูลูกตาออกทะเลไปเลยนะ <laughs> โอเคอดัมชนะ โอ้โหก็แข่งจบไปแล้วน้องๆ ตอนนี้อดัมก็เป็นที่หนึ่งเลยนะแล้วก็ไม่มีใครขึ้นเขามากับอดัมได้เลยอะหรือว่าอดัมจะไปผิดลูกวะ มันมีลูกนู้นอีกลูกหนึ่งด้วยนะ แต่คงไม่ใช่มั้งเขาคงไม่ให้ขับไกลขนาดนั้นหรอกเออ ในในในแล้วอดัมมีแบบ ของอยากจะให้น้องๆดูนี่เห็นไหมมันเป็นเนินเลยอะ น้องๆอยากให้อดัมแบบ พุ่งทะยานติดไตตัด โดดลงไปเลยไหมเออมันน่าจะ work นะแบบน่าจะโหสนุกแน่ๆถ้าน้องๆอยากให้อดัมพุ่งลงไปนะครับให้น้องๆช่วยกันกดติดตามให้อดัมด้วยแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคถ้างั้น เดี๋ยวอดัมจะรอน้องๆกดให้อดัมสักห้าวิ อันนับแล้วนะห้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปแล้ว ยกล้อแล้วก็พุ่งไปเลย <laughs> อาจารย์เฮ้ยเฮ้ยโอ้ถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยจะเข้าไหมเข้าค่ายได้ไหมเนี่ยโอ้โห ได้แค่นี้เอง อ้าวรถนี้ต้องพัฒนาอีกนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ ไปก่อนละครับ สวัสดี ว้าว ว้าว